ครับผมอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผู้นำของระยะมาราธอนนะครับกำลัง บริเวณเส้นชัยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนโทษทีนะครับ หน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลาแล้วนะครับ ขอให้นักกีฬานะครับ fun run นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
ขยับเข้ามาด้วยขยับเข้ามาด้วย และร่วมต้อนรับนักกีฬานะครับ ผู้ชนะเลิศนะครับในระยะฟูลมาราธอนนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลาแล้วนะครับ อีกนิดเดียวแล้วนะครับ อีกนิดเดียวแล้วนะครับ
ค่ะ ขอเว้นช่องทางนะคะที่เป็นกรวยสีเหลืองนะคะห้ามผู้ที่ห้ามนักวิ่งนะคะหรือว่าผู้เกี่ยวข้องทุกท่านให้ออก นะคะที่เป็น สีเหลืองนะคะเพราะว่าตอนนี้นักวิ่งของเรากำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะ
ครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอความร่วมมือด้วย แล้วก็นักวิ่งระยะฟันรันนะครับ ก็ขอให้เดินอย่างระมัดระวังนะครับเนื่องจากหนาแน่นมากนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่าเหยียบเท้ากันได้
ค่ะ
ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับสู้ๆนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้หรือเกินความคาดหมายเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โหสวัสดีนักวิ่งฟันรันค่ะ สามพันกว่าท่านนะคะ
ครับตอนนี้นะครับตอนนี้ กำลังเข้าอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนแล้วนะครับ ผู้นำระยะมาราธอนนะครับกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ นักวิ่งระยะฟันรันนะครับ ให้เว้นเส้นทางสีเหลือง
ค่ะ
ด้านซ้ายสุดนะครับ ด้านซ้ายสุดนะครับ และร่วมเป็นกำลังใจกับผู้ชนะเลิศในระยะมาราธอนด้วยครับ
ทักทายนะคะแฟนซี
อ่าตอนนี้อยู่วงเวียนแล้วนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้อยู่วงเวียนแล้วนะครับสำหรับนักวิ่งผู้นำในระยะมาราธอนนะครับ ท่าน อยู่ในสนามนะครับ ร่วมต้อนรับผู้ชนะเลิศนะครับ ร่วมต้อนรับผู้ชนะเลิศ ตอนนี้นะครับเข้าสู่วงเวียนนะครับ วงเวียนเทศบาลนครยะลาแล้วนะครับ
วงเวียนหอนาฬิกาแล้วนะคะอีกสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก็จะมาถึงบริเวณใจของเราแล้วนะคะสำหรับนักวิ่งมาราธ
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีนะครับโดยประมาณนะครับ
อน
อ่าตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะต้อนรับนักวิ่งมาราธอนคนแรกนะคะที่เข้าสู่ไทยนะคะ
กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ครับพี่เอียดครับที่เราบอกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพี่เอียดนะครับ
ที่นำหนึ่งคืออา ค่ะ
ตอนนี้พี่เอียดนะครับ ตอนนี้พี่เอียดเข้ามาคนเดียวนะครับ ตอนแรกวิ่งคู่นะครับ ตอนนี้พี่เอียดนะครับ
นำหน้าแล้วนะคะ
อ่านะครับ
อ่าพี่เอียดนี่ก็คือผู้ที่วิ่งพร้อมกับตูนนะคะที่วิ่งจากเบตงไปถึงแม่สายนะคะ
ครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ
เข้ามาแล้วนะคะขอต้อนรับ
เข้ามาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่เอียดนะครับพี่เอียดนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เวลาอยู่ที่สองนาทีนะสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ห้าสิบสองนาทีนะครับ
ห้าสิบสองนาที สุพิษจันทรัตน์ค่ะ
สุพิชจันทรัตน์นะครับ
เก่งมากๆนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะนี่คือนักวิ่งมาราธอนท่านแรกนะคะที่
ครับผม
เข้าสู่เส้นชัยนะคะหรือที่เรารู้จักกันคือพี่เอียดค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
พี่เอียดครับ สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงห้าสิบสองวินาห้าสิบสองนาทีสามสิบวินาทีนะครับเมื่อกี้นะครับอ่าสามสิบนะครับโดยประมาณนะครับโอเคเดี๋ยวเวลาที่แน่นอนนะครับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมณโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับ
ค่ะ
คณะผู้บริหารนะครับแล้วก็จากเครือข่าย
ขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะรวมไปถึงนายกเทศมนตรีสเตงนอกนะคะแล้วก็ทีมผู้บริหารเทศบาลนครยะลาทุกท่านค่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะและเราก็ยังคงที่จะต้อนรับนะคะสำหรับนักวิ่งที่เข้าสู่เส้นชัยนะคะ
คนที่สองก็เข้ามาแล้วใช่ไหมครับคนที่สองเข้ามาแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับสองท่านแรกพี่เอียดกับพี่
ค่ะ
พี่เหิมไหมครับอ่านะโอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยิน
เดี๋ยวสักครู่ ค่ะ